สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการ Catholic Report นะครับวันช่วงนี้เราจะอยากจะพูดคุยกันถึงเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิทินนะข้อมูล นะครับเกี่ยวกับพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นปฏิทินคาทอลิกที่ มีเนื้อหาสาระมากที่สุดและน่าจะมีไว้ประจำครอบครัวคาทอลิกทุกครอบครัวในบ้านนะครับมีเรื่องราวอยากจะรู้วัดไหนอยู่ที่ไหน มีที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์มีเบอร์อีเมลด้วยนะครับสมัยนี้คุณพ่อ องค์นั้นองค์นี้อยู่ที่ไหนหรือว่าบางทีคณะนักบวชคณะนี้ มีที่อยู่อย่างไรต้องการจะติดต่อนะครับก็ติดต่อได้นะครับอันนี้ ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ก่อนอื่นเนี่ย จะพูดถึงการปกครองของพระศาสนาจักรนะครับในระดับสภาพระสังฆราชว่ามีหน่วยงานอะไรบ้าง ในสังฆมณฑลการปกครองทั้ง ทั่วประเทศเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสิบสังฆมณฑลตอนนี้เราอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ สังฆมณฑลและประมุขของแต่ละสังฆมณฑลนะครับในมือของผมเนี่ยหน้านี้นะครับจะมีแผนที่ประเทศไทยและระบุว่าสังฆมณฑลอะไรตามสีแล้วก็ จะมีภาพของพระคุณเจ้าแต่ละสังฆมณฑลประกอบด้วยนะครับ ทั้งสิบสังฆมณฑลเนี่ยนะฮะก็จะมีตั้งแต่ผมเอาภาพเป็นหลักแล้วกันนะครับเป็นประธานของสภาพระสังฆราชนะประมุขสังฆมณฑล ท่าแร่หนองแสงนะครับพระคุณเจ้าหลุยจำเนียนต่อมาตรงนี้ก็พระคุณเจ้าวีระอาภรณ์รัตน์สังฆมณฑลเชียงใหม่ พระคุณเจ้าพิบูลวิสิทธิ์นนทชัย สังฆมณฑลนครสวรรค์พระคุณเจ้าปัญญากิจเจริญสังฆมณฑลราชบุรี และก็ พระคุณเจ้าประธานศรีดรุณศิลป์ สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนทางนี้คุณพ่อพงเทพต้องช่วยผมหน่อยแล้วผมมองไม่ค่อยเห็นพระคุณเจ้า
นี่นะครับพระคุณเจ้าฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทบานิชนะครับประมุขของอาคาสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ
ครับ
ถัดมาก็เป็นพระคุณเจ้าลือชัยธาตุวิสัยนะครับประมุขของ สังฆมณฑลอุดรธานีนะครับถัดมาก็เป็นพระคุณเจ้าฟิลิปบรรจงชัยรานะครับประมุขของสังฆมณฑลอุบลราชธานี
ครับ ครับ
นะครับถัดมาก็เป็นพระคุณเจ้าโยเซฟชูศักดิ์สิริสุทธิ์ประมุขของสังฆมณฑลนครราชสีมานะครับ
อ่า
ถัดไปก็เป็นพระคุณเจ้าซิริโอสิริพงษ์จรัสศรีนะครับประมุขของสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ
ครับอันนี้นี่ทั้งสิบท่าน แล้วก็คงได้เห็นทั้งภาพสังฆมณฑลและก็ ใบหน้าของพระคุณเจ้าแต่ละองค์แล้วนะครับทีนี้ทั้งสิบสังฆมณฑลตะกี้คุณพ่อพูดถึง เราเรียกสังฆมณฑลทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
แต่ว่าในการปกครองของพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยยังมีแบ่งออกเป็นสองภาคในสิบเนี่ยนะ
ครับ
ภาคอีสานและภาคกลางว่าง่ายๆนะครับภาคอีสานกับภาคกลาง
ครับ
เราก็ในแต่ละภาคก็มีสังฆมณฑลที่เป็นเหมือนกับหัวหน้า
ครับ
เราเรียกว่าอัครสังฆมณฑล
ครับ
นะครับอย่างเช่นกรุงเทพก็เป็นอัครสังฆมณฑลกรุงเทพและก็ ท่าแร่หนองแสงเนี่ยก็จะดู อีสานก็จะเรียกว่าอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงนะครับ
ครับครับครับ
คุณพ่อพงเทพบอกว่าโดยทั่วไปเราใช้ชื่อจังหวัด แต่ในสิบสังฆมณฑลเนี่ยมีท่าแร่หนองแสงเนี่ยใช้ชื่อหมู่บ้าน
ครับครับครับ
นะ ท่าแร่หมู่บ้านท่าแร่
ครับ
และก็เอาคำว่าหนองแสงมาเนื่องจากว่าเขาต้องการจะ ให้มันเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของเขาแต่ก่อนนั้นศูนย์กลางของเขาอยู่ที่หนองแสงนครพนมก็เลยเอามาใช้อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงทั้งที่เป็นชื่อตำบลนะ
ครับ
แต่เพราะนั้นที่มาที่ไปก็อาจจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับแต่โดยทั่วไปก็จะใช้ชื่อจังหวัด
ครับ อืม
แล้วก็ในจังหวัดนั้นก็หมายถึงมีจังหวัดอื่นๆอยู่ในสังฆมณฑลนะครับ
ครับ ตอนนี้พระศาสนจักรเนี่ยอยากจะอยากจะให้ความแตกต่างเลยว่า ตรงเนี้ยเป็นเป็นสังฆมณฑลแม่ที่เป็นเป็นต้นกำเนิดพอใหญ่แล้วเนี่ยก็แบ่งพื้นที่ปกครองออกไปเพราะฉะนั้นตรงไหนเป็นสังฆมณฑลแม่เนี่ยเขาก็จะเรียกเรียกชื่อว่าอัครสังฆมณฑล
ครับ
แล้วก็อย่างแบ่งพื้นที่ปกครองย่อยออกไปก็เรียกสังฆมณฑลเฉยๆนะครับ
อืมอ่า
อย่างอย่างกรุงเทพเนี่ยพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล สังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ ก็ต้องแยกออกไปทางนครสวรรค์เป็นสังฆมณฑลนครสวรรค์เพราะฉะนั้นตรงกรุงเทพนี่ก็เลยเป็นอัครสังฆมณฑลเพื่อจะบอกว่าอ๋อแยกออกมาจากทางสังฆมณฑลกรุงเทพเดิม
อืมอืมอ่าอ่า เออเออเออ ครับครับ
ปัจจุบันเป็นอัครสังฆมณฑลกรุงเทพแยกเป็นนครสวรรค์แยกไปเชียงใหม่แยกไปที่อื่นอีกหลายๆที่นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับมีรายละเอียดที่ดีมากเกี่ยวกับพระศาสนาจริงๆเราบางทีเราเป็นคริสตังเรามีความรู้เกี่ยวกับพระศาสนาเนี่ยไม่มากอาศัยหนังสือเล่มนี้นะครับอย่างที่คุณพ่อวรยุทธ์
ครับ
บอกเราบอกว่ามีข้อมูลว่าแต่ละสังฆมณฑลมีโรงเรียนทั้งหมดกี่โรงมีโรงพยาบาลบ้างไหมมีคณะนักบวชมาทำงานในในสังฆมณฑลเรากี่คณะ
อ่า เนี่ย เออครับ
แล้วก็มีคริสตังกี่คน
ครับ
วัดต่างๆอยู่หมู่บ้านไหนมีคุณพ่อชื่ออะไรประจำยังมีเลยนะครับ
เออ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 ใช่รายละเอียดรายละเอียดเนี่ย
นี่มีอะไรมีประโยชน์มาก
เล่มเนี่ยคนทำเนี่ยทำเหนื่อยที่สุดต้องบอกว่าในบรรดาปฏิทินนะ
ครับ
แต่ละเล่มเนี่ยเล่มนี้เหนื่อยที่สุดเพราะข้อมูลเนี่ยต้องอัปเดตทุกปีนะครับ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างของสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับเขาจะบอกว่าสถาปนาเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม หนึ่งเเก้าหกห้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นะครับ แล้วก็พื้นที่กี่ตารางกิโลเมตรนะประกอบด้วยจังหวัดอะไรบ้าง เช่นกรุงเทพก็มี สิบเอ็ด จังหวัด นะครับ ก็มีกรุงเทพฉะเชิงเทรานครนายก นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สุพรรณบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครอ่างทอง และก็อยุธยา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะมีประชากรเท่าไหร่ในสังฆมณฑลกรุงเทพ ไม่ใช่จะคาทอลิกนะ แต่ในเขตปกครองเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นที่จริงหมายเรื่องราวข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันเยอะมากนะครับ ผมอยากเนี่ยเพียงแนะนำนะครับ ท่านผู้ชมที่มีอยู่แล้วลองไปใช้เวลาเปิดดูข้อมูลนะครับ หลายๆคนก็คงจะใช้อยู่แล้วนะครับ หรือบางคนไม่มีเนี่ยนะครับ อยากจะให้ ยังคิดว่ายังพอหาได้นะครับ ยังพอหาซื้อได้บ้าง ไว้ประจำบ้านนะครับ แล้วก็จะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระศาสนาจักรคาทอลิก อะไรรายละเอียดหลายแง่หลายมุม ไปค้นได้ในในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คงจะต้องแนะนำกันเพียงเท่านี้นะฮะอะไรที่เป็นสาระประโยชน์และใกล้ใกล้ตัวเราเราเป็นคริสตชนยุคใหม่นะครับ ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระศาสนาจักรเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับพระศาสนาจักรของเรา การปกครองพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับ ท่านผู้ชมครับ ครั้งนี้ก็คงต้องพักแล้วก็พบกันในช่วงต่อไปครับ